สวัสดีครับลุงโอนะครับอ่ะวันนี้วันที่เก้ามิถุนายนเอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ขอคุยเกี่ยวกับเจ้าตู้ ออฟกริด ไฮบริดอีกสักคลิปนะครับแล้วก็มีแนะนำเอ่อน้องใหม่เกี่ยวกับบอร์ด ห้าจุด ห้า เค ด้วยนะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบไปดูนะครับว่า ห้าจุด ห้า เค กับบอร์ด ห้า เค ที่ทำอยู่ประจำแตกต่างกันอย่างไรนะครับอ่ะมุมกล้องเดิมเลยยืนอยู่ตรงนี้ตลอดตอนเริ่มต้นคลิปนะครับอ่ะสำหรับคนที่สนใจตู้ เอ่อ ออฟกริด ไฮบริดนี่นะครับก็สามารถสั่งให้ลุงโอประกอบ ได้นะครับก็สามารถติดต่อมาตามเบอร์โทรหรือว่าเบอร์โทรนี้ add ไลน์มาได้เลยนะครับผมก็จะขึ้นเบอร์โทรให้ทุกคลิปนะครับช่วงต้นคลิปก็จะขึ้นเบอร์โทรให้สามารถเอาเบอร์โทร add ไลน์หรือว่าจะโทรสอบถามการใช้งานหรือว่าราคากันก่อนได้นะครับ อ่ะตัวนี้ก็ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าทุกท่านนะครับเราก็จะทำการทดสอบตู้แล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็ส่งคลิปให้ลูกค้าทุกคนนะครับว่าการทำงานระบบตู้ปกตินะครับก่อนจะส่งสินค้าให้ลูกค้า ตู้นี้ก็ จะส่งวันนี้นะครับตู้นี้จะไปเชียงใหม่นะครับลูกค้าอยู่ที่เชียงใหม่ ก็หน้าตาตู้ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อตู้ ออฟกริดไฮบริดกับลุงโออยู่นะครับตู้ ออฟกริดไฮบริดการทำงานเป็นยังไงการทำงานก็คือช่วยประหยัดไฟช่วงกลางวันเท่านั้นนะครับใช้แบตเตอรี่ไม่ได้นะครับไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้านะครับ มีคอมเมนต์ถามกันมาเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับการขออนุญาตการไฟฟ้า ตู้นี้มันเป็นระบบ off grid นะครับไม่ใช่ on grid ถ้าเป็น on grid ต้องขออนุญาตการไฟฟ้านะครับตู้นี้เป็นระบบ ออฟกริดไฮบริดนะครับไฟที่เข้ามาในตู้เป็นไฟสำรองเท่านั้นนะครับต้องเข้าใจให้ตรงกันด้วยนะครับ ตู้ ระบบ on grid กับระบบ off grid การทำงานแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบคร่าวๆให้ฟังนะครับ on grid เขาจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีไฟฟ้าหลวงเท่านั้นนะครับเขาไปขนานกับไฟฟ้าหลวงนะครับถ้าเกิดไฟฟ้าหลวงดับ on grid เขาไม่สามารถทำงานได้นะครับต่างจาก ผู้ผิดนะครับถ้าเกิดไฟฟ้าหลวงดับ on grid ไม่สามารถทำงานได้นะครับอ่ะแต่ต่างจาก off grid นะครับ off grid เขาผลิตไฟฟ้าออกมาใช้เองนะครับถึงไฟฟ้าหลวง ดับแต่ถ้าเกิดแสงแดดแรงพอเรา off grid เขาก็สามารถผลิตไฟออกมาให้เราใช้ได้นะครับถ้าเกิดเราใช้โหลดไม่หนักนะครับอย่างเช่นพัดลมหรือว่าแสงสว่างอะไรนี้ก็ใช้ได้นะครับในช่วงที่แสงแดดแรงแม้ว่าไฟฟ้าจะดับเห็นไหมครับ off grid เขา ระบบการทำงานของเขาคือผลิตไฟออกมาเองแต่ว่า on grid เขาไปเลียนแบบความถี่ไฟฟ้าหลวงแล้วเขาก็ ขนานกันไปอ่ามันก็เลยทำให้มีโอกาสที่จะย้อนกลับไปที่การไฟฟ้านะครับอ่ะเนี่ยอธิบายคร่าวๆนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่ยังกังวลอยู่ว่า ต้องขออนุญาตการไฟฟ้าไหมผิดระเบียบการไฟฟ้าไหมต้องย้ำอีกทีนะครับไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้าแล้วก็ไม่ผิดระเบียบนะครับเพราะอะไรเพราะว่า ไฟ ระบบออฟกริดไม่ย้อนกลับไปการไฟฟ้า พันเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่านี่รับรองได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะทำคลิปการย้อนไฟกลับไปที่การไฟฟ้าให้ดูนะครับผม ได้ซื้อหม้อไฟสำรองมาแล้วครับเดี๋ยวก็ทดลองเอ่อคลิปหน้านะครับอ่ะคลิปนี้มาคุย เกี่ยวกับตู้นี้ก่อนนะครับอ่ะก็นี้ตู้นี้เป็นขนาดห้ากิโลวัตต์นะครับก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ก็มีสวิตช์หน้าตู้แล้วก็หลอด ไฟสามดวงนี้หลายคนก็อาจจะเห็นคลิปไปบ้างแล้วนะครับก็ทำไปหลายคลิปแล้วเดี๋ยวจะดูด้านในนะครับสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาดูช่องลุงโอ ก็จะได้เห็นการหลักการทำงานแล้วการเดินสายการเก็บสายของลุงโอนะครับว่า เป็นประมาณไหนสไตล์ลุงโอก็จะเก็บสายประมาณนี้ ก็นี่ครับนี่ก็คือบอร์ดห้ากิโลวัตต์ที่ทำอยู่ประจำนะครับเป็นรุ่นที่ประจำเห็นไหมครับนี่ห้ากิโลวัตต์แล้วก็ PV in PV in คืออะไร PV in ก็คือไฟที่มาจากแผงนะครับนี่เห็นไหมครับแผงเราออกมาอนุกรมกันเนี่ย ตู้นี้เป็นตู้ระบบไฮโวลต์นะครับ แผงที่เราอนุอนุกรมกันเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องการแรงดันสูงครับไฮโวลต์ก็คือแรงดันสูงนี่ครับบอกเห็นไหมครับ PV in ผมก็จะเขียนให้เลยว่า PV in ให้อยู่ที่สามร้อยแปดสิบแล้วก็ไม่เกินสี่ร้อยสิบโวลต์เห็นไหมครับเราทำ range ให้อยู่ประมาณนี้สมมุติว่าแผงเราหนึ่งแผงจ่ายแรงดันมาได้ห้าสิบโวลต์เราก็ใช้แปดแผงเห็นไหมครับ ห้าสิบคูณแปดก็จะได้สี่ร้อยโวลต์เห็นไหมครับให้อยู่ใน range นี้สี่ร้อยโวลต์พอดีเหมือนกับบ้านผมไฟ จากแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาก็จะมาสี่ร้อยโวลต์พอดีเป๊ะเลยนะครับก็สามารถ ใช้ กับตู้รุ่นนี้ได้ห้ากิโลวัตต์นะครับ เอ่อวัตต์เยอะก็ไม่เป็นไรครับกระแสเยอะก็ไม่เป็นไรครับสิ่งที่สำคัญก็คือแรงดันเท่านั้นครับที่เราจำเป็น จะต้องให้อยู่ใน range นะครับ วัตต์ยิ่งเยอะยิ่งดีกระแสยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ เราพยายามทำแรงดันจากแผงให้อยู่ประมาณนี้สี่ร้อยโวลต์สี่ร้อยห้าโวลต์สี่ร้อยเก้าสิบโวลต์จะระบบจะเสถียรนะครับเพราะว่าเวลา เราต่อใช้โหลดแรงดันก็จะตกลงมานิดหน่อยนะครับนะเพราะว่าตกลงมานิดหน่อยมันก็ยังไม่ต่ำกว่าแรงดันไฟบ้านที่ พี เอฟ ซี เขา standby ไว้นะครับเขา standby อยู่ที่สามสี่ห้านะครับอ่าสามร้อยสี่สิบห้าหรือสามร้อยห้าสิบ แรงดันเราอย่าตกไปกว่านั้นนะครับแม้เดี๋ยวเขาจะดึงไฟบ้านมาใช้ก่อนนะครับอ่าหลักการง่ายๆเอง เราทำไฟ จากแผงมาให้ได้เยอะตาม range โอกาสที่จะดึงไฟบ้านมาก็น้อยนะครับถ้าเกิด เอ่อวัตต์แผงเราเพียงพอนี่แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อไปแนะนำผมก็จะให้คู่มือไปนะครับแนะนำอย่าลืมตั้งเวลาปิดเปิด smart meter ทั้งสองตัวนะครับผมตั้งให้ไปไม่ได้นะครับมันไม่จำค่านะครับ ผมตั้งให้ได้แค่สิบสี่แอมป์แล้วก็ไม่เกิน สามพัน วัตต์นะครับเขาจะ ช่วยป้องกันตู้นะครับสองตัวนี้แล้วก็ตั้งเวลาปิดเปิดใช้เน็ต Wi-Fi บ้านนะครับ สองจุดสี่ นะครับเชื่อมต่อกับมือถือนะครับถ้าให้ดีก็จะเป็นมือถือ Android นะครับก็จะเชื่อมต่อง่ายผมทำคลิปไว้เรียบร้อยนะครับสงสัยยังไงก็สอบถามเพิ่มเติมทางไลน์ได้ สำคัญมากนะครับการตั้ง เวลาปิดเปิด smart meter ทั้งสองตัวนะครับจะทำยืดจะทำให้ยืดอายุการใช้งานบอร์ดทั้งสองตัวนะครับเพราะว่าช่วงกลางคืนเราไม่จำเป็นจะต้องใช้งานเขานะครับช่วงกลางคืนเราให้บายพาสไฟเข้ามาจุดนี้แล้วก็วิ่งออกเลยนะครับไม่ได้ผ่านบอร์ดสองตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเขาจะได้พักแล้วก็ระบายความร้อนไปด้วยแล้วเขาจะตื่นมาอีกทีนึงช่วงแปดโมงเราก็จะสั่งงานโดยการตั้งเวลาปิดเปิด smart meter นี้นะครับเขาก็ค่อยทำงานช่วงกลางวันเพราะเขาประหยัดไฟกลางวันเท่านั้นถ้าเกิดเราเปิดเขาช่วงกลางคืนเขาก็จะกลายเป็น load ทำให้เราเปลืองไฟไปเปล่าๆนะครับหลักการทำงานแล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ Surge Protection นี่ครับก็คือกันฟ้านี่หลายคนก็ยังงงอยู่นะครับกันฟ้านี่กันฟ้า เอ ซี กันฟ้า ดี ซี นะครับนี่อันนี้ต้องตอกลงดินนะครับอ่าสิ่งที่ตู้นี้ห้ามก็คือห้ามต่อสาย N หรือว่าสาย L ที่ออกจากตู้ก็คือจุดนี้นะครับเห็นไหมครับสาย N หรือว่าสาย L ที่ออกจากตู้นี้ห้ามต่อลงดินนะครับนี่ง่ายๆแต่ว่า ตัวกันฟ้านี่ต่อลงดินได้นะครับนี่สองจุดนี้ครับสามารถพ่วงกันได้นะครับเอาจุดนี้มาพ่วงกับจุดนี้แล้วต่อไปสายเส้นเดียวต่อสายไฟออกไป ต่อสายไฟออกไปก็ไปตอกกับแท่งทองแดงครับยาวสัก หนึ่งจุดแปด เมตรก็ได้นะครับอ่าก็เรียกว่า กันฟ้าผ่านะเวลาฟ้าผ่ามาแรงๆแรงดันเกินก็จะได้เขาจะช็อตตัวเองนะครับแล้วก็จะวิ่งลงดินซะก่อนก่อนจะวิ่งไปในระบบเราจะช่วยลดความเสียหายให้กับตู้ได้นะครับอ่ะ ก็จะได้เข้าใจตรงกันนะบางคนยังงงอยู่ว่า ห้ามต่อตรงนี้ด้วยตรงนี้ต่อได้นะครับต่อลงดินได้นะครับเป็นเป็น การฟ้าผ่านะเขาเรียกว่า Surge Protection นะครับนี่ต่อลงดินได้สองจุดนี้สองจุดนี้เอามาพ่วงกันก็ได้แล้วก็ต่อ ลงดินไป อันที่ห้ามต่อลงดินก็คือนี่ครับ N L ที่ออกจากตู้นี้ครับคือสองจุดนี้นะครับออกไปแล้วห้ามต่อลงดินเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวไฟจะย้อนกลับมาที่บอร์ดทำให้บอร์ดเสียหายได้อ่ะโอเคอันนี้สำหรับตู้ ห้ากิโลวัตต์นะครับก็จะประมาณนี้ผมทำไปหลายคลิปแล้วก็หน้าตาเอ่อหลายท่านก็อาจจะเห็นกันจนชินตาแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็จะมา บอกถึงน้องใหม่ก็ทำขายไปหลายตู้แล้วแต่ยังไม่ได้ทำรีวิวสักคลิปเลยครับก็คือ เอ่อน้องใหม่ก็คือ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์นะครับนี่เพิ่มมาอีกห้าร้อยวัตต์นี่ ข้อดีของเขาคืออะไรข้อดีของเขาก็คือนี่เห็นไหมครับ ผมจะเขียนไว้เลย PV in เห็นไหมครับเริ่มต้นเท่ากันสามร้อยแปดสิบแต่ว่าสูงสุดได้ถึงห้าร้อยยี่สิบโวลต์ครับเห็นไหมครับต่างกันเยอะเลยทางนี้ สามร้อยแปดสิบเหมือนกันแต่ว่าสูงสุดได้แค่สี่ร้อยสิบโวลต์เห็นไหมครับช่องว่างห่างกันแค่สามสิบโวลต์เราต้องทำแรงดันแผงให้อยู่ใน range นั้น แต่ว่าด้านนี้สามร้อยแปดสิบนี่แล้วก็สูงสุดได้ถึงห้าร้อยยี่สิบโวลต์ช่องว่างห่างเป็นร้อยโวลต์เลยนะครับนี่ห่างไปตั้งร้อย สี่สิบ โวลต์อ่าโดยประมาณนะครับ ข้อดีเป็นยังไง ข้อดีคือเราสามารถเลือกใช้แผงได้ง่ายนะครับ เห็นไหมครับ สมมติว่าแผงเรามาเหมือนกันเลย แผงไฟจากแผงมา ห้าสิบ โวลต์ ด้านนี้ใช้ แปด แผงก็ได้ไหมครับ นี่ สามร้อยแปดสิบ ใช้ แปด แผงก็มาประมาณ สี่ร้อย โวลต์ เก้า แผงได้ไหม เก้า แผงก็ได้นะครับ มาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ เห็นไหมครับ ยังอยู่ในเลขนี้ สิบ แผงได้ไหม แผงหนึ่งห้าสิบ โวลต์ สิบ แผงก็ยังได้นะครับ เพราะว่ามาประมาณ ห้าร้อย โวลต์ เห็นไหมครับ ยังไม่เกิน ห้าร้อยยี่สิบ โวลต์ สมมติ สมมติเราใช้ สิบ แผงเป็นไงครับ สิบ แผง ด้านนู้นใช้ แปด แผง ด้านนี้ใช้ สิบ แผง เป็นไงครับ วัตต์ของแผงด้านนี้ย่อมเยอะกว่า เห็นเยอะกว่าไปตั้งสองแผง นี่สองแผงเราก็บวกกันก็ประมาณพันกว่าวัตต์แล้ว พันกว่าวัตต์แล้วเป็นไง โอกาสที่ ตู้จะดึงไฟบ้านมาใช้ก็น้อยครับ เพราะว่าแสงแดดมาเต็มๆ ดึงไฟจากแสงแดดไปใช้ก่อนไปใช้ก่อน แรงดันที่ตกมาก็ไม่มีทาง สมมุติว่าไฟมาห้าร้อยวัตต์ เออ โทษทีครับ ห้าร้อยโวลต์ เราใช้โหลดไป ไม่มีทางที่โวลต์จะตกลงมาถึง สามร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ นี่ตกมายังไงก็อยู่แถวแถวสี่ร้อยกว่าโวลต์ เพราะฉะนั้นก็จะดึงไฟจากโซล่าเซลล์ไปใช้ก่อนแน่นอนครับ นี่ อันนี้คือข้อดีของ ห้าจุดห้า เค นะครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะเทียบให้ที่กระดาษนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ อ่ะ รุ่นที่ขายอยู่ประจำก็คือ ห้า เค ไหมครับ รับโหลดได้ไม่เกิน สิบสี่ แอมป์ PV in ก็ สามร้อยแปดสิบ แล้วก็ไม่เกิน สี่ร้อยสิบ โวลต์ นี่ แล้วก็ ห้าจุดห้า เค ก็คือตัวนี้นะครับ อ่ะ ก็รับโหลดได้ไม่เกิน สิบหก แอมป์ นี่เพิ่มมาได้เพิ่มมา สอง แอมป์แล้ว PV in ก็คือ สามร้อยแปดสิบ แล้วก็ไม่เกิน สี่ร้อย ไม่เกิน ห้าร้อยยี่สิบ โวลต์ นี่ก็คือตัวนี้ บอร์ดค่อนข้างจะหายากนะครับ แล้วก็ สั่งยากผมก็สั่งมาเป็นสต็อกไว้ประมาณ เอ่อ สิบกว่าบอร์ดแล้วนะครับ เพื่อลูกค้าจะสั่งก็สามารถประกอบให้ลูกค้าได้เลย นี่ก็ คลิปนี้ก็มาแนะนำเจ้าตู้ ห้าจุดห้า เอ่อ บอร์ด ห้าจุดห้า เค นะครับ เดี๋ยวพอผมลูกค้าสั่งมาเลยครับ แต่ว่ายังไม่ถึงคิวลูกค้า เดี๋ยวพอประกอบ เสร็จเจ้า ห้าจุดห้า เค นี้เดี๋ยวก็จะมารีวิวตู้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทุกอย่างเหมือนกันกับ รุ่น ห้า เค นะครับ ต่างแค่บอร์ดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ นี่ก็แค่เอา ห้าจุดห้า เค มาแทนที่ ห้า เค นะครับ ก็จะกลายเป็นตู้ ห้า ห้าจุดห้า เค แล้วครับ เพราะว่า smart meter เราสามารถปรับได้นะครับ สิบสี่ แอมป์ เราก็ปรับเป็น สิบหก แอมป์ ได้ เราสามารถปรับ ได้ เอ่อ เพิ่ม เพิ่มแอมป์ขึ้นหรือว่าลดแอมป์ลงได้นะครับ เป็นระบบดิจิตอลนะครับ อย่างอื่นก็เหมือนกันหมด เพราะสายไฟอะไรก็สามารถรองรับกระแสได้อยู่แล้วครับ ใช้สายเมนสายหกทองแดง สายอย่างดีนะครับ แล้วก็สาย control ก็สบายสบายอ่ะ คลิปนี้ก็อธิบายการทำงานไปบางส่วน แล้วก็รีวิวเจ้าบอร์ด ไฮโวลต์ ห้าจุดห้า เค ที่มาใหม่นะครับ แต่ว่า ผมทำประกอบขายไปไอ้ ห้าจุดห้า เค ทำประกอบขายไปประมาณ สิบ กว่าตู้แล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะมารีวิวแบบจริงๆจังๆ เหมือนคลิปนี้นะครับ บางคลิปก็บอกไปบ้างแล้วบางส่วน แต่ว่าคลิปนี้มีโอกาสก็มาแนะนำอย่างจริงจังแล้วก็เปรียบเทียบ ห้า เค กับ ห้าจุดห้า เค นะครับ ราคาก็ ต่างกัน นิดหน่อยนะครับ ใครสนใจก็สามารถมาสอบถามกันได้นะครับ ว่า ห้า เค ราคาเท่าไหร่ ห้าจุดห้า เค ราคาเท่าไหร่นะครับ โอเค เอ่ออธิ อธิบาย ห้าจุดห้า เค ซะยาวเลย ห้า เค ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่แบบ เอ่อไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็เราก็สามารถทำไฟมาให้อยู่ในเรื่องนี้ก็สามารถใช้ได้ปกตินะครับอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ให้ดูตู้อีกทีหนึ่งเอ่อคลิปนี้ไม่ได้ต่อไฟเข้านะครับ ก็เลยไม่ได้ทดสอบระบบเดี๋ยวพอจบคลิปแล้วเดี๋ยวผมก็จะ ทดสอบระบบถ่ายคลิปให้ลูกค้าแล้วก็จะส่งให้เที่ยงนี้นะครับสำหรับลูกค้าตัวนี้ก็จะไป รับใช้บริการลูกค้าที่อยู่ที่เชียงใหม่นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงโอ๋ โซล่าเซลล์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงโอ๋ โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย